หนาวนี้บินลัดฟ้าไปกับ Manager Radio รายการเส้นทางอาชีพและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงราย กราบพระธาตุดอยตุง ดื่มด่ำธรรมชาติณสวนแม่ฟ้าหลวง ชื่นชมความงดงามของวัดร่องขุ่น เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บ้านดำ เที่ยวชมเทศกาลเชียงรายดอกไม้งาม และแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย และอิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดจากร้านดัง พลาดไม่ได้กับทริป ท่องเที่ยววิถีไทยม่วนใจ๋ที่เชียงราย สี่ วัน สาม คืน ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุ้มสุดๆ เพียงท่านละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ สมัครด่วนรับจำนวนจำกัด